ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ พื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนมุมมองทางปัญญา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เป็นเหมือนหัวใจของระบบไฟฟ้าสมัยใหม่เลยนะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยีเบรกเกอร์หรือว่าตัวตัดวงจรไฟฟ้าสำหรับแรงดันระดับปานกลาง ซึ่งทุกวันนี้ก็มีผู้เล่นหลักๆ อยู่ 2 เจ้าที่เข้ามาแทนที่เทคโนโลยีเก่าอย่างอากาศแล้วก็น้ำมันไปแล้ว นั่นก็คือก๊าซ SF6 หรือ Sulfur Hexafluoride กับเทคโนโลยีสุญญากาศค่ะ การตัดสินใจเลือกระหว่าง 2 ตัวนี้เนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ ทั้งต่อความน่าเชื่อถือความปลอดภัยไปจนถึงการออกแบบระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย
ใช่เลยครับ ดังนั้นคำถามสำคัญของวันนี้ก็คือ ระหว่าง SF6 กับสุญญากาศ ถ้าเราต้องเลือกเทคโนโลยีมาใช้กับสวิตช์เกียร์แรงดันปานกลางเนี่ยตัวไหนกันแน่ที่มันตอบโจทย์ความท้าทายของระบบไฟฟ้าสมัยใหม่ได้ครอบคลุมแล้วก็ดีกว่ากัน
ในมุมของดิฉันนะคะ ดิฉันมองว่า SF6 คือเทคโนโลยีที่มีความสามารถรอบด้าน และเสถียรภาพสูงกว่าทำให้มันเป็นตัวเลือกที่เหนือกว่าสำหรับการใช้งานที่หลากหลายในภาพรวมค่ะ
ส่วนผมจะขอเสนอในมุมที่ต่างออกไปหน่อยนะครับ ผมมองว่าถึงแม้สุญญากาศจะมีขอบเขตการใช้งานที่ดูจะเฉพาะทางกว่า แต่คือหลักการตัดกระแสไฟฟ้าพื้นฐานของมันเนี่ยเหนือกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่าในสภาวะที่มันถูกออกแบบมาเพื่อทำงานโดยเฉพาะครับ
ค่ะ งั้นดิฉันขอเริ่มก่อนเลยละกันนะคะ ที่ SF6 ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นเหมือนแชมป์ในวงการนี้เนี่ย มันมีเหตุผลที่ดีรองรับอยู่ค่ะ จุดแข็งที่สุดของมันเลยก็คือความสามารถรอบด้าน ที่มันทำงานได้ดีในย่านแรงดันที่กว้างมากๆ โดยเฉพาะในระดับแรงดันปานกลางตอนปลายๆที่สูงกว่า 24 kV ขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เทคโนโลยีสุญญากาศเริ่มมีข้อจำกัดอย่างเห็นได้ชัด แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะคะ คือ SF6 ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ดับอาร์คไฟฟ้าอย่างเดียว แต่มันยังเป็นฉนวนไฟฟ้าที่ยอดเยี่ยมในตัวของมันเองด้วย คุณสมบัตินี้ทำให้เราสามารถออกแบบสวิตช์เกียร์ที่เล็กกระทัดรัดและครบวงจรมากๆได้ คือรวมทั้งตัวเบรกเกอร์และตัวปลดวงจรหรือ isolator ไว้ในถังปิดผนึกเดียวกันเลย
อ๋อ ครับครับ หมายความว่ามันเป็นเหมือน solution แบบ all in one เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือความสามารถในการปรับตัวของมัน SF6 มีกลไกการดับอาร์คที่ก้าวหน้าถึง 3 รูปแบบ เหมือนเรามีเครื่องมือ 3 ชิ้นให้เลือกใช้ตามสถานการณ์เลยค่ะ แบบแรกคือ Self Compression ที่ใช้พลังงานจากตัวอาร์คเองมาอัดก๊าซเพื่อเป่าดับอาร์คเหมาะกับกระแสสูงๆ แบบที่ 2 Rotatory Arc คือการใช้สนามแม่เหล็กปั่นให้อาร์คมันหมุน ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ทำให้หน้าสัมผัสไม่เสียหาย และแบบสุดท้าย Self Expansion ที่ใช้ความร้อนจากอาร์คทำให้ก๊าซขยายตัว สร้างแรงดันไปเป่าดับอาร์คซึ่งอันนี้เหมาะกับกระแสต่ำๆ ความหลากหลายนี่แหละค่ะ ที่ทำให้มันจัดการกับปัญหาแรงดันไฟฟ้าเกิน หรือไฟกระชากได้อยู่หมัด โอกาสที่จะเกิดปัญหาซ้ำซ้อนอย่างการอาร์คซ้ำหรือ restriking ก็น้อยมากๆ โดยเฉพาะกับอุปกรณ์ที่อ่อนไหวอย่างมอเตอร์หรือ capacitor bank ค่ะ
ผมเข้าใจประเด็นเรื่องความครบเครื่องของคุณนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว จุดแข็งที่แท้จริงของเทคโนโลยีสุญญากาศ มันอยู่ที่ความเรียบง่ายและสง่างามของหลักการพื้นฐาน คือการใช้สุญญากาศ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้ว มันคือฉนวนไฟฟ้าในอุดมคติเลย เพราะมันไม่มีโมเลกุลของก๊าซอะไรที่จะแตกตัวเป็นไอออนเพื่อนำไฟฟ้าได้ พอไม่มีตัวกลาง อาร์คก็เกิดขึ้นได้ยากมาก และพออาร์คดับลง กระบวนการฟื้นตัวสภาพเป็นฉนวน หรือ deionization ก็เกิดขึ้นแทบจะในทันทีหลังกระแสไฟฟ้าผ่านจุดศูนย์ นี่แหละครับคือเหตุผลที่มันมีความสามารถโดดเด่นมากในการตัดกระแสไฟฟ้าที่มีความถี่สูง
ความสามารถนี้ แล้วมันมีประโยชน์ในการใช้งานจริงยังไงบ้างคะ
อ๋อ ชัดเจนที่สุดเลยคือในการใช้งานที่ต้องการความทนทานสูง และต้องสับสวิตช์บ่อยมากๆครับ ลองนึกภาพโรงงานถลุงเหล็ก เตาหลอมอาร์คไฟฟ้าของเขาเนี่ยต้องเปิดปิดวันละเป็นร้อยร้อยๆครั้ง การสึกหรอก็จะสูงมาก นี่แหละครับ คือสนามที่สุญญากาศเก่งที่สุด เพราะมันทนทานต่อการสับบ่อยๆ แบบนี้ได้ดีเยี่ยม หรืออย่างใน contactor ที่ทำงานบ่อยๆ ก็เช่นกัน ส่วนเรื่องการตัดกระแสกระทันหัน หรือ Current Chopping ที่คนมักจะพูดถึงกัน ผมยอมรับว่ามันเกิดขึ้นได้นะ แต่มันเป็นผลพลอยได้จากประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมของมันเอง คือมันดับอาร์คได้เร็วจนบางทีกระแสยังไม่ทันลงไปถึงศูนย์ด้วยซ้ำ ซึ่งปัญหานี้ก็สามารถจัดการได้ด้วยอุปกรณ์เสริม และในช่วงการทำงานที่เหมาะสมของมัน โดยเฉพาะที่แรงดัน 7.2 ถึง 12 กิโลโวลต์ ประสิทธิภาพของมันนี่ไม่มีใครเทียบได้จริง ๆ ครับ แถมยังใช้พลังงานในการขับเคลื่อนกลไกน้อยมาก แค่ 30-50 จูลเท่านั้น แล้วการที่เป็นระบบปิดผนึกตลอดอายุการใช้งานที่ไม่มีการสร้างสารเคมีข้างเคียงจากการอาร์คเลยเนี่ยทำให้มันเป็น solution ที่สะอาดและน่าเชื่อถือทางกลไกในระยะยาวครับ
ประเด็นเรื่อง Current Chopping นี่น่าสนใจนะคะ เพราะนั่นคือจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้ดิฉันมองว่า SF6 เหนือกว่าในการจัดการกับกระแสไฟฟ้าที่มีปัญหาค่ะ ด้วยค่าคงที่เวลาการฟื้นตัวสภาพเป็นฉนวนที่ต่ำมาก ๆ แค่ 0.25 มิลลิวินาที และกลไกอย่าง Self Compression เนี่ยทำให้ SF6 ดับอาร์คได้อย่างนุ่มนวลและน่าเชื่อถือ โดยไม่เกิดการช็อปกระแสที่รุนแรงเหมือนในเบรกเกอร์สุญญากาศ ซึ่งการช็อปที่ว่านี้มันสามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าเกินหรือ over voltage ที่สูงจนเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ได้ โดยเฉพาะกับโหลดประเภทเหนี่ยวนำอย่างมอเตอร์ ที่ขดลวดภายในอาจจะทนไม่ไหว นอกจากนี้ความน่าเป็นไปได้ในการเกิด restriking ที่ต่ำมาก ๆ ทำให้ SF6 เหมาะสมกว่าอย่างชัดเจนสำหรับระบบที่มีคาปาซิเตอร์เยอะ ๆ โดยเฉพาะที่แรงดันสูงกว่า 12 กิโลโวลต์ขึ้นไป ซึ่งเป็นย่านที่เบรกเกอร์สุญญากาศมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดการอาร์คซ้ำหลายครั้ง จนแรงดันพุ่งสูงขึ้นเป็นทวีคูณได้เลยค่ะ
ผมว่าการมองว่า Current Chopping เป็นข้อเสียอย่างเดียวนั้นมันไม่แฟร์นะครับ จริงๆ แล้วมันคือหลักฐานว่าสุญญากาศทำงานได้ดีเยี่ยมต่างหาก
มันดับอาร์คได้เฉียบขาดมากจนเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมา สำหรับการใช้งานที่ออกแบบมาอย่างถูกต้องนะ ปัญหานี้จัดการได้ไม่ยากเลยครับ แค่ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันแรงดันเกินอย่าง ZNO Arrestor เพิ่มเข้าไปก็จบแล้ว ประเด็นที่ผมอยากจะชี้ก็คือ SF6 มันเหมือนเป็น solution ที่ใช้กำลังเข้าแก้ปัญหา ในขณะที่จุดแข็งจริง ๆ ของสุญญากาศคือความสามารถในการรับมือกับสิ่งที่เรียกว่า TRV หรือ Transient Recovery Voltage ครับ ว่าง่ายๆก็คือ พอเบรกเกอร์ตัดวงจรสำเร็จปุ๊บ มันจะมีแรงดันไฟฟ้าพุ่งกลับเข้ามาที่หน้าสัมผัสทันที ซึ่งสุญญากาศเนี่ยทนต่อการพุ่งขึ้นที่สูงชันมากๆของแรงดันนี้ได้ดีเยี่ยม มันแสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวของสภาพเป็นฉนวนที่เร็วกว่ามาก แม้จะยอมรับว่ามันอ่อนไหวมากกว่าในบางสถานการณ์ก็ตาม
โอเคค่ะ ดิฉันเข้าใจประเด็นเรื่องการฟื้นตัวที่รวดเร็วนะคะ แต่ถ้ามองในภาพที่ใหญ่กว่านั้น ประโยชน์ใช้สอยของ SF6 มันมีมากกว่าแค่การตัดกระแสไฟฟ้านะคะ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้น ด้วยความที่มันเป็นก๊าซที่เสถียรและทนแรงดันไฟฟ้าได้สูงมาก มันจึงทำหน้าที่เป็นทั้งตัวกลางดับอาร์คและเป็นฉนวนในตัว สิ่งนี้เป็นการเปิดประตูสู่การออกแบบสวิตช์เกียร์ที่กระทัดรัด และบูรณาการสูงมากๆนะคะ เราสามารถรวมทุกอย่างทั้งเบรกเกอร์และ disconnector ไว้ในยูนิตปิดผนึกเดียวกันได้เลย ในทางกลับกันเบรกเกอร์สุญญากาศมันเป็นแค่ชิ้นส่วนหนึ่งในระบบที่ใหญ่กว่า มันยังต้องพึ่งพาอากาศหรือแม้กระทั่ง SF6 เองเป็นฉนวนภายนอกอยู่ดี มันจึงไม่มีทางที่จะบูรณาการได้ในระดับเดียวกัน กล่าวได้ว่าเทคโนโลยี SF6 คือ solution สำหรับทั้งระบบ ไม่ใช่แค่ส่วนประกอบชิ้นหนึ่งค่ะ
นั่นเป็นข้อโต้แย้งที่น่าสนใจครับ แต่คุณกำลังมองข้ามความสง่างามของการเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไปนะ เบรกเกอร์สุญญากาศเป็นส่วนประกอบที่มีประสิทธิภาพและเชี่ยวชาญสูงในหน้าที่ของมัน การที่มันสามารถนำไปประกอบเข้ากับระบบฉนวนต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศ ฉนวนของแข็ง หรือแม้แต่ SF6 เองเนี่ย นั่นคือความยืดหยุ่นครับ ไม่ใช่ข้อจำกัด ในทางกลับกันการพึ่งพาห้องบรรจุ SF6 เพียงห้องเดียวเพื่อทำหน้าที่ทั้งสองอย่าง มันกลับเป็นการสร้างจุดอ่อนที่อาจทำให้ระบบล้มเหลวได้ทั้งหมด หรือที่เรียกว่า single point of failure ถ้าก๊าซรั่วก็คือจบเลยทั้งระบบ แต่เบรกเกอร์สุญญากาศมีความสมบูรณ์ในตัวเองแยกจากฉนวนภายนอก และที่สำคัญพลังงานที่ใช้ในการทำงานต่ำมาก ๆ ของสุญญากาศ แค่ 30-50 จูลเทียบกับ200-500 จูลสำหรับ SF6 แบบ Self Compression มันหมายถึงความเค้นทางกลที่น้อยกว่ามาก และนั่นก็นำไปสู่ความทนทานทางกลที่มากกว่าตลอดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ครับ
นี้มันน่าเชื่อถือกว่าในระยะยาวเหรอคะ
แม้ว่าทั้งสองเทคโนโลยีจะถูกโฆษณาว่าเป็น Seal for Life หรือปิดผนึกตลอดอายุการใช้งานเหมือนกัน แต่ SF6 มีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนคือ เราตรวจสอบสภาวะภายในได้ เราใช้เซ็นเซอร์วัดความดันและความหนาแน่น เพื่อดูสุขภาพของอุปกรณ์ได้แบบเรียลไทม์ทำให้เราสามารถตรวจจับการรั่วไหลที่อาจจะเกิดขึ้นช้าๆได้ ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาร้ายแรง แต่สำหรับขวดสุญญากาศ หรือ vacuum bottle เนี่ย เราไม่สามารถวัดระดับสุญญากาศในสนามได้ในทางปฏิบัติเลย การสูญเสียสุญญากาศจึงเป็นเหมือนระเบิดเวลาเงียบๆ ที่รอวันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ส่วนเรื่องผลิตภัณฑ์ข้างเคียงจากการอาร์คของ SF6 ก็จริงที่มีอยู่บ้าง แต่ก็มีปริมาณน้อยมาก เป็นสิ่งที่วิศวกรเข้าใจดี และถูกจัดการโดยสารดูดซับที่ใส่ไว้อยู่ภายในยูนิตแล้วค่ะ ขอโทษนะครับ แต่ผมมองว่าการที่ต้องคอยตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่ข้อได้เปรียบเลยนะ มันเป็นความจำเป็นที่เกิดจากจุดอ่อนโดยธรรมชาติของเทคโนโลยี นั่นคือความเป็นไปได้ที่ก๊าซจะรั่วไหลออกมาได้ ขบวนการผลิตเบรกเกอร์สุญญากาศในปัจจุบันนี้ มันสมบูรณ์แบบมากจนอัตราความล้มเหลวจากการสูญเสียสุญญากาศนั้นต่ำมากๆครับ สุญญากาศมันถูกรักษาไว้ด้วยความสมบูรณ์ของซีลโลหะ ไม่ใช่การกักเก็บก๊าซที่มีแรงดันสูง มันเป็นระบบ passive ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมีความน่าเชื่อถือสูงกว่า ไม่มีการสร้างสารเคมีข้างเคียงที่ต้องจัดการ ไม่มีก๊าซที่ต้องนำกลับมาบำบัดเมื่อสิ้นอายุการใช้งาน อาร์คในสุญญากาศมันเกิดจากไอโลหะของหน้าสัมผัสเอง ซึ่งพออาร์คดับ ไอโลหะเหล่านี้ก็จะควบแน่นกลับไปเป็นของแข็งบนผิวหน้าสัมผัสเหมือนเดิม มันเป็นระบบที่สะอาดและสมบูรณ์ในตัวเองมากกว่า การที่คุณอ้างเรื่องการตรวจสอบของ SF6 นั้น แท้จริงแล้วคือการยอมรับว่าคุณกำลังจัดการความเสี่ยงโดยธรรมชาติที่เทคโนโลยีสุญญากาศ ได้ออกแบบเพื่อเลี่ยงปัญหานี้ไปแล้วตั้งแต่ต้นทางครับ
ค่ะ โดยสรุปแล้วในมุมของดิฉัน แม้ว่าเทคโนโลยีสุญญากาศจะโดดเด่นมากในการใช้งานเฉพาะทาง ที่ต้องการการสับเปลี่ยนวงจรบ่อยครั้ง แต่ SF6 ก็ยังมอบโซลูชันที่แข็งแกร่ง และหลากหลายกว่าสำหรับความท้าทายในภาพรวมของเครือข่ายไฟฟ้าแรงดันปานกลางค่ะ ด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่าในระดับแรงดันที่สูงขึ้น ฟังก์ชันการทำงานแบบครบวงจรในฐานะฉนวน และความสามารถในการปรับตัวผ่านกลไกการตัดกระแสที่หลากหลายทำให้ SF6 เป็นตัวเลือกที่ครอบคลุมและน่าเชื่อถือมากกว่าสำหรับโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของพวกเรา
มุมมองผมก็ยังคงยืนยันครับว่าหลักการพื้นฐานของการตัดกระแสด้วยสุญญากาศ ซึ่งใช้ฉนวนที่เกือบจะสมบูรณ์แบบนั้น มันเหนือกว่าในขอบเขตที่มันถูกออกแบบมาให้ทำงาน ประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยม ความเรียบง่ายทางกลไก และความทนทานทางไฟฟ้าที่สูงเป็นพิเศษนั้น ไม่มีใครเทียบได้จริง ๆ ครับ แม้ SF6 จะเป็นเทคโนโลยีที่มีความสามารถรอบด้านเหมือนมีดพกสวิส แต่สุญญากาศก็เปรียบเหมือนมีดผ่าตัดของศัลยแพทย์ที่ถูกขัดเกลามาอย่างดี และมีความเป็นเลิศในการใช้งานปริมาณมาก ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของระบบแรงดันปานกลางจำนวนมากครับ
การสนทนาในวันนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนนะคะว่า การเลือกระหว่าง2เทคโนโลยีชั้นนำนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย มันคือการเลือกระหว่างความสามารถรอบด้านกับความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ระหว่างการออกแบบที่ครบวงจรในชิ้นเดียวกับประสิทธิภาพสูงสุดของส่วนประกอบแต่ละชิ้น การทำความเข้าใจข้อโต้แย้งที่แตกต่างกันเหล่านี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการชื่นชมความซับซ้อน ทางวิศวกรรมที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายแง่มุมให้สำรวจเพิ่มเติมจากข้อมูลที่เรามีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม The Debate ค่ะ